โอ้ที่รัก
จ้า
ลกผมงอกให้พี่เนี่ยเป็นหยัง
ได้จ้าพี่บิน
เอาลกให้พี่แน่ พี่รอก็เขายังน้อยบ่มีผมขาว
บาทนี่ มันมีแต่ให้ไก่บ่เนาะ
ให้ไกลอยู่ไถบ่มีดอก
จักเอาไปมวนเหล่าไก่
บ่ทันได้หมุนจักเทื่อก็หมุนออกจากบ่นอนมากับเจ้าหั่นล่ะ <laughs>
โอ้ยเฮ็ดหยังน้อ
ฮะ
โอ้ยเนาะ
มันจะทางไหนอีก
บ่ไปไสมาไสเลยเนาะ
อย่าปาก
แต่พัดได้กินของใหญ่
มึงอย่าปากบักลีด มึงอยู่ซื่อๆคือพ่อ น่ากูกับมึงคือกันหั่นละ
เอ้ย สร้างบรรยากาศ
เออ หาความทุกข์ตัวเฮา
ครับ
มันดีแล้วมึงสิพากันไปไสบัด
แต่สิไปหาความสุขคือกันโอ้ยเนี่ย มาหาพ่อนี่ล่ะ
มาหาอันใดล่ะ
ว่าสิ พากันไปหาแนวกิน
เออไปพากันไปชอกเด้อพุ่นห่วยพุ่นเด้อ ไปงุ้มหอยเด้อ
ห้วยนั่นมันมีปีก <laughs>
ห่วยต่อไปบ่มีดอก
ที่
เออ ไป
พ่ออยากกินหยังมื้อนี้
โอ้
กินปูบ่
คืออยากปนปู่หั่นล่ะมันค่อยสิจำแทบแน่
ป่น เนาะ
เออคำเขาค่อย สิให้
คำใหญ่แทบเป็นแทบ
หา โอ้ยหมดทอนนั่น แทบอีหลี
เอาจักทิปโตได้บ่
เออจัก5-6ตัวนี่ก็ได้ดอก
ที่บ่เอาทิป
บ่ฮอดทิพบ่ฮอดทิพ
ฮะ บ่เอาทิป
เออเอา5-6ตัวก็ได้
คนมันมีความรักกินหยังก็แซ่บ
เลยลองกระช่างสั้นล่ะเนาะ หาใช้ได้
งัวควายนี่ตายแล้ว
โอ้ยช่างมาเออปล่อยมัดมันหันละ
จองไว้พุ่น บ่สน
บ่ต้องทนมัน
บ่ ไปอันนี้ล่ะ
ไปก็ได้พอ
เออไปละไปดีเด้อให้มันได้เด้อ
เอาให้มันได้เด้อพ่อ
อย่าปากอยู่แล้ว มึงบ่ต้องห่วงบักลีด